และใช่ทุกคนวันนี้ผมมารีวิว Type 68 นะครับ เป็นรถ Heavy Tank สายวิจัยของประเทศญี่ปุ่นเนาะ มาใหม่ๆเอี่ยมๆเลยล่ะ รถคันนี้ผมชอบนะ เป็นรถที่เล่นโอเค ปืนดี ยิงดีก็แบบแม่นโหลดเร็วอะไรก็ว่าไปทำนองนั้นทุกคนนะไปเราไปดูที่แอร์ดีกว่าเป็น stat ตัวรถนะ ไม่ต้องอะไรเยอะ damage 400 การเจาะเกราะลูกธรรมดา 250 แต่ถ้าเกิดเป็นลูกทองก็ 311 เนาะ แล้วก็การโหลดต่อนัด ถ้าเกิดอันเนี้ยผมใส่ของเต็มที่เนี่ย 8.45 วิ ส่วนเรื่องมุมกดเลย มุมกดถ้าเกิดไม่มีระบบตีน่ะจะได้แค่-8 แต่ถ้าเกิดมีระบบยกอ่ะจะได้ 12 บวกกันไง8บวก4 12 เนาะ เวลาเลยก็ 1.97 ส่วนเรื่องโหมดความร้อนกับความเย็นของปืน ถ้าโหมดไม่ทำงานก็ 0.38 แต่ถ้าโหมดทำงานก็ 0.25 เป็นที่อะไรที่จะแม่นแบบ แม่นชิบหายอ่ะพูดแค่เนี้ย ส่วน cooldown ในการใช้ก็ 12.71 นะ เร็วสุดแล้วได้แค่เนี้ย ไม่ได้ใส่ของแบบ full option อะไรขนาดนั้นนะเนาะ ส่วนเลือดก็ 2,150 อันนี้ยัง mod fuel ไม่เต็มนะ mod fuel มันยังล็อกอยู่ ความคล่องตัวก็วิ่ง 35 ก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นอะ ความหมุนก็ คล่องตัวเป็นรถคล่องตัวนะ แบบ ได้อยู่อะ ส่วนการ spot ก็อยู่ที่ 415 เนาะ ไม่ได้อะไรมากอะถ้าเป็น mod fuel ก็ Fuel ถ้าเป็นผมผมก็ใส่อันนี้ ตัวนี้เปล่าวะ ตัวนี้ และตัวนี้ อันนี้ ผมเอาความเร็วดีก่อนดีกว่า ความเร็วต้องมาก่อน ถ้าอันเนี้ย นี่ดีกว่ามั้ง เอาความเร็วดีกว่า จะได้ถอยเร็ว ถ้าเกิดไอเนี้ย ถอยเท่าไหร่ โอ้ my god 12 16เหอะโอเค เลือดมันก็จะ 2,210 เนาะ ถ้าเกิดใส่ for you modification ผมก็ใส่ตามนี้ นั่นแหละครับทุกคน ส่วน set item เหรอ set item อันนี้ผมใช้นะ แบบเป็นเซตปัจจุบันเลย แต่ถ้าเกิด ไม่ใช้แบบเนี้ย ก็ ถ้ารถเป็นช้าใช่ไหม เราก็ถอดอันนี้ เดี๋ยวผมขอจัดใหม่แป๊บนึง แล้วจะเหลือโหลดไว้นะ โหลดเป็น key หลักของตัวคันนี้เลย ห้ามทิ้งโหลดเด็ดขาด แล้วก็ใส่อันนี้เพิ่มความเร็วของเทอร์โบไป ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจัดแป๊บนึง ไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดคนไม่ซีเรียสเรื่องเลือดก็ใส่พัดลมไป เน้น DPM ความเร็วในการ reload อะไรก็ว่าไปนะทุกคน แต่ถ้าเกิดซีเรียสเรื่องเลือดน้อยก็ใส่นี้ไปเนาะ แต่ผมจะเล่นอันนี้ แล้วอันนี้ไหนวะ นี่ อันนี้จะเป็นผมที่ถนัดมากกว่านะครับทุกคนเนาะ ผมว่าเราลองไปดูที่ตัวก่อรถกันดีกว่าว่าตัวก่อรถเนี่ยมันมีอะไรจุดอ่อนหรือจุดหนาอะไรของมันบ้างนะครับทุกคน โอเค เรามาอยู่หน้า Field Modification แล้ว สังเกตอะไรไหมทุกคนตรงนี้ สังเกตอะไรปะตรงนี้ มันเด้งพวก AP กับ APCR นะ ไม่คิดค่าเจาะเกราะ ไม่คิด ดูนะ นี่นะ พอเปลี่ยนลูกทองก็ยังเด้งอยู่ แล้วถ้าเราเปลี่ยน tier ล่ะ เอา tier 10เลย แล้วก็เป็น TD เอาเป็นตัวที่ใช้ลูก AP APR นะอย่างเช่น E4 E3 E4 แหละทุกจะเหมือนกันทุกคน เหมือนกันทุกคันแหละ เห็นปะ อาจจะไปสนใจแก้มตรงนี้ ก็ยังเด้งอยู่ แล้วถ้าเป็น Holy 3ล่ะ อยู่ไหนนะ Holy 3เป็นกระสุนแบบ AP ราวปกติ เรามาลองดูดีกว่าว่า Holy 3เนี่ยจะเด้งไหม โมดูลโอเค ตรงนี้ เห็นปะ ก็ยังเด้งอยู่ แต่ รถคันนี้ ถ้าเจอ Heavy Tank tier 9ด้วยกัน อย่างเช่น A Phase 1เป็นลูก heat จบ ไร้ความหมาย เด้งไม่ได้ เห็นป่ะทุกคนมันเด้งไม่ได้ ตรงนี้ แก้มนี่พรุนเลย ตรงนี้พรุน ถือว่ายังหนาอยู่นะแก้มเนี่ย เห็นปะพรุน ตรงนี้จะไม่เด้งเลย ถ้าเป็นลูก heat จะแพ้ลูก heat แล้วเวลาอยู่บนเนินล่ะ บนเนินนี้ ป้อมหันลงมาอย่างนี้ อันนี้มุมกดลบ12นะทำได้เยอะสุด เห็นปะ8บวก4นะ8บวก4คือ12นั่นแหละ นี่เราทำกล่องอย่างนี้ ระวังตรงนี้ด้วยนะ ตรงที่เป็นตรงนี้มันยิงเข้ามาได้นะ ถ้าเกิดเรา เพเยอออกไปตรงนี้มากเกิน แล้วก็ยิงช่องนี้ได้ด้วย นี่ เราลองมาเปรียบเทียบเลยดีกว่า ผมยกตัวอย่างเช่น เราเล่น 50 TP เนาะ เราเจอมันเราโหลดลูกทอง เข้าไหม ไม่เข้า เราจะยิงได้แค่ตรงนี้ ตรงนี้ ที่เหลือ nope you cannot pen คุณยิงไม่เข้าหรอก แต่ ถ้าเป็น A ล่ะ Yes you can pen คุณยิงเข้าแน่นอน 100% ยิงเข้าแน่นอน ไม่ต้องห่วง แต่ปะ รถคันนี้แพ้ลูก heat มันไม่ได้อะไรมากหรอกกับรถคันนี้ แพ้ลูก heat อย่างเดียว แล้วลองดูทำมุมดีกว่าทำมุมก็ ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้อยู่หรอก แต่ มันทำยากอะรถคันนี้เห็นปะอีกนิดนึงเขียวแล้ว ถ้าเป็นลูก heat อะ ไม่ต้องทำละ เจอใคร เล่นลูก heat ก็อย่าไปสู้เยอะแล้วกันเพราะรถคันนี้ไม่ได้แพ้ ไม่ได้ชนะลูก heat เลยขนาดนั้น มันชนะลูก APCR พวก AP เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ค่อนข้างได้ผลกับมันนะเว้ย เรามาดูตัวที่ตัวป้อมดีกว่า ตัวป้อมเนี่ยหนา300ตรงนี้เห็นปะ340 107 300มันอยู่ที่ประมาณหลัก340กับ300กว่าเนาะ ประมาณตรงเนี้ย เนี่ย เห็นปะ เนี่ย โอเค แต่เวลาเล่นเนี่ยผมจะมีปัญหาสิวข้างนี้สุดละ เวลาเป็นถ้าเกิดเราไปอยู่มุมตึกแล้วมันสิวโผล่ ค่อนข้างจะเสียเปรียบ สู้ยากเพราะ สิวเนี่ยโผล่เนาะทุกคนก็เข้าใจได้แหละเนาะ แต่ตรงนี้ก็ เป็นอะไรที่ special ดีก็แบบ มีอะไรให้ได้ตรงนี้ด้วยแหละทุกคนเนาะ ไปเรากลับไปที่ตัวเกมกันดีกว่า และตาแรกเราก็อยู่ในดาเรียเนาะ ป้าเราไป ลายนี้กันดีกว่า ไปทางนี้เนาะ ผมไม่ค่อยไปเล่นลายนู้นเท่าไหร่ตอนเนี้ย ชอบเล่นลายเนี้ยลายนี้เล่นสนุกดี เอาไปใช้ลูกทองกันดีกว่าทอง ลูกธรรมดาไม่ค่อยใช้ตอนเนี้ยใช้แต่ลูกทองอย่างเดียว เอาแบบยิงชัวร์ไปก่อนนะครับเข้า 100% เนาะ เราฝั่งตรงข้ามเรามีเบบ้างเนาะ เรามีเจอคอนยูเดสบิวที น่ารำคาญก็บิวทีเนี่ยแหละที่ชอบยิงแรง ชอบน่าจะชอบใช้ปืนอ้วนกันอ่ะปืน750 damage เนาะ โอเคเราต้องมีเป้าหมายในการเข้าตรงนี้ก่อนเนาะแต่ก่อนจะเข้าเราก็ต้องระวัง พุ่มตรงนี้ซะก่อน เราจะลองดูเพื่อนว่าจะโดนหรือเปล่า เราจะเดินลึกๆหน่อยแล้วกันนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรแต่มี WT มาหักก็ได้แต่ไม่รู้ ลองยิงบายนัดนึง ไม่รู้ว่าโดนเปล่าถ้าโดนก็ lucky shot ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรถือว่าเสียค่ากระสุนไปเมื่อกี้ <laughs> โอเค เราเจอกับคอนนะแล้วก็T34-3นะทุกคน ก่อนอื่นเราก็มาเล่นบนเนินกันก่อนดีกว่าเพราะเป็นรถมุมกดนะรถ12เราก็ต้องใช้มุมกดให้เป็นประโยชน์นะตอนนี้คอนก็โดนตอดไปเสียละสี่แล้วทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้เรารอดูเชิงก่อนดีกว่า เขาค่อยๆหยอดเชิงไปเรื่อยๆก่อน อาจจะรอให้คอนเข้ามาแล้วก็ยิงนัดหนึ่งฟรีแล้วก็เราค่อยๆไปออกฟรี ข้างหน้ามันก่อนนะ รอให้มันเข้ามาดูที่มันจะเข้ามาหรือเปล่า เฮ้ยมาว่ะ โอเคมันไม่เข้ามาแล้วเพราะมัน มีโปเกโต้อยู่งั้นเราจะลองบายทางนู้นดูแล้วกัน ผมขอติ๊กก่อนนะ ตรงนี้ ที่ปะ ไม่รู้ว่าโดนปะ ถอยมาเพื่อน ไม่ลงดินอ่ะ โอเคเราเดี๋ยวลงไปช่วยเพื่อนดีกว่า เพื่อนโดนอะไร400เราจะก่อนนะขอโดน ผมไม่รู้นะว่าไอ้สโกด้าโดนอะไรตั้ง400ป้าเราลงไปดีกว่าสโกด้ายิงเลยมันต้องมีตัวอะไรแอบอยู่เลยถ้ามันโดน400อ่ะ400น่าจะเป็นสกอร์เปียนปะ เออสกอร์เปียนแหละแต่น่าจะได้ damage แบบ low เฮ้ย ตันทำไมวะเนี่ย โอ้เสียเลย โอเค ไม่ใช่ลูกพีชอะยิงยากเลย จ่อน้อยด้วยไม่เป็นไรรอมา เอาตัวนี้ก็ได้วะโอเค อาจจะเล่นพลาดเยอะหน่อยนะเพราะผมไม่ค่อยมีสมาธิอะไรตอนนี้ โอเคเอ้าเข้าไปเพื่ออะไรวะ แป๊บนึง ไม่ได้เล่นนาน ครับนะทุกคน พลาดว่ะ เมื่อกี้มันเขียวอยู่เลยเฮ้ย ว่าละ โอเคเราล่อให้มันล่อให้เพื่อนยิงเนาะ แล้วก็ตัดตีต่อ โอเคแล้วก็ซ่อมตรงนี้ ทีนี้ก็ ออกไปยิงทีหลังตีเนาะ ลง โอเคสวยสโคด้าดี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  ทีนี้ก็ถ้าได้ โอเคแจ๋ว เอ้ยบิวที โอเค ผมจะลองไปนัดหนึ่งดู ไม่อยู่แต่ว่าไปแล้ว เราเดินต่อแล้วกันบุกต่อเลย เกมนี้น่าสวยอยู่เอ๊ะเดี๋ยวนะมีตัวสปอร์ตเหรอ WT แน่เลย เราหลบทางนี้ไว้อ้าวอะไรเนี่ย กอเปียนอยู่ตรงนี้ WT น่าออกมาปะ ไม่ออกมาเหรอ แล้วอะไรสปอร์ตวะ ไม่รู้แฮะ ปะเดินต่อ อ้าวอยู่เนี่ย What ปิงอะไรวะเนี่ย โอเค ก่อนหน้าผมจะออกซ้ายมือ โอเค ทุกคน เหมือนว่าเราจบแล้วล่ะตรงนี้ โอเค ว้าวยิงไม่โดนสมัครเด้อ โอเคจบ โอเคแล้วก็จบจากคาเรียเนาะ เอาจริงตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกแถมเล่นพลาดเยอะด้วย จุดที่นึกว่ายิงได้มันก็ยิงไม่เข้านะนั่นแหละ เหมือนว่าตอนนี้เราอยู่แบบโอ๊ตเนาะใช่เราอยู่แบบโอ๊ต และรถที่เราต้องเจอในครั้งนี้ก็คือ M103 กับ CC Mark 2 สองคันนี้เราต้องระวังนิดนึงเพราะเป็นลูกพีชนะลูกทองแบบลูกพีชทั้งคู่ เป็นอะไรที่จะสู้ยากอยู่ แล้วตานี้ก็มีจอสองคันด้วย เป็นอะไรที่น่ารำคาญจะมัดมีจอสองคันในแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเราจะกดลูกซองให้เขาไปเนาะจะได้เคลียร์เร็วๆแล้วก็ ตายเร็วๆว่าไปผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะตายตอนไหนเหมือนกันก็ว่าไป ว่าแต่มี LT ไหมมีคันนึงก็เป็นแวน90เนาะ เราก็มาทางนี้ดีกว่าทางนี้จะมาเร็วสุดนะแต่ถ้าเกิด LT มาตรงกลางก็อีกเรื่องนึง ผมก็ LT ก็น่าอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้ ตรงที่เคอร์เซอร์เมาส์ผมชี้อยู่อะ นั่นแหละครับทุกคนเราก็ไปตามเนินของเราดีกว่านะไปเดินเกมของเรา แล้วก็ เอาต้นไม้ตรงนี้ไว้เผื่อก่อนแล้วกันนะเผื่อเพื่อนจะมาทางใน เนี่ยโดนแล้วเม็ดนึง เด้ง มาเร็วนะโอเคเราก็ได้ค่าสมบัติ508จอน454เราจะไม่ใช้พยาบาลเดี๋ยวจะใช้เดี๋ยวค่อยว่าอีกที เราจะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อยามคับขัน โอเคเรามาเปิดโหมดดูตรงนี้ก่อนโอเคทีซอ ว่าแต่ทำไมเมื่อกี้มันลงดินวะแล้วทำไม LD มาอยู่ตรงนี้ เขาเล่นอะไรของเขาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก่อน โอเคทีซอติดดินก็ไปไฟกับไออีเวนต์เนาะแล้วก็ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตรงนี้จะมีอะไรอีก ทำไมลง โอเคเดี๋ยวหน้าต่อเขาไปเคลียร์แล้วผมก็ยังไม่กล้าลง เขาอะไรอยู่ในพุ่มก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็เลยจะไปไหมแต่ปะมันมีตัวอยู่ในพุ่มตรงนั้นน่ะด้านหน้าเนี่ย เนี่ย แป๊บนึงผมต้องย้ายที่ว่ะทางเนี้ยจอลงแน่นอนไม่ต้องสืบ โอเคเราย้ายที่แป๊บนึง เราเปลี่ยนไปอยู่พุ่มไม้นี้เราลองเล่นดู ว่าเราได้ยิงหรือเปล่าหรือไม่ได้ยิงก็ว่าไปอีกเรื่องนึง เราก็เดินมาตรงนี้โอเคไม่มีการสปอตนั้นเราก็ไปทางขวามือ แล้วก็ออกไปฉีกไปนิดนึง จะได้ safe นิดนึง play safe ผมไม่ค่อยกล้าเล่นแบบบุกผีผามเท่าไหร่ นี่บุกผีผามแล้วมัน ตายเร็วว่าไปนั่นแหละ เกมนี้แม่ง เดาอะไรไม่ได้ แป๊บนะทุกคน มีข้อความทักมาผมขอเวลาแป๊บนึง โอเคทุกคนมาแล้ว เมื่อกี้ผมสั่ง LINE MAN KFC มา หิว โอเคดูเหมือนตอนนี้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วมัน ก็ดีอยู่ที่ทีมเราพยุงกันได้แบบนี้ผมก็ดีใจเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเจอแบบทีมอะไรแบบระยำแบบ อะไรก็ไม่รู้อะเนาะ มาแล้วก็ไปต่อเดินต่อ ตรงนี้ ยิงใช่ไหมเอาปืนไป55 damage คุ้มมากค่าลูกทอง ไปคิวทีโอเคไม่รู้นะว่ามันใช้ปืนพ่น น่ารำคาญจะมัด ปั๊บตอนนี้เป้าหมายแรกเราต้องเอาไอ้นี่ออกก่อน โอเคโดน1 เม็ด โอเค นี้มันก็ตายแล้วเราก็เก็บจีซอก่อนเลย ไปไหนของมันวะหลังบ้านแน่เลยดีว่าแล้ว โอเคตรงนี้ได้อยู่ มายิงเข้าเปล่า จอนอีกคันนึงลงแน่นอนไม่ต้องห่วง ลงมาเลย ลงมา เอากระสุนลงมาเลย แหมไม่มีลงอะดิ เราหลบตรงขอบๆนิดนึงนะ ไม่ลงไม่ได้ โอเคมันก็เหลือในเมืองแล้ว แต่ดูสภาพตอนนี้ดิเลือด138กับรางเหลืองเนี่ย สภาพน่าดูมากเลย โอเคแล้วก็เหลือม้าฟูตรงนี้ แต่ตัวปัญหาไว้ด้วยนะเราไปเมืองดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเราเหลือลูกซองทิ้งไว้งี้แหละ ธรรมดาเราไม่ใช้เราใช้ไปแต่ลูกซอง เหลืออีก31วิที่เราจะซ่อมไอ้รางเหลืองได้โอ้โห สุดยอดจริงๆแหมรถคันนี้ก็จีอย่าลืมบอกเลย ข้างในที่ส่วนรถแม่งบางแม่งบางเลยต้องใส่เลือดเลยว่าและลืมบอกอะไร ขอโทษด้วยผมก็ลืมบอกเหมือนกัน ว่าไป แต่ช่างมันรถหน้าตาแบบนี้ก็สวยดีเท่ดี ตัวถังเหลี่ยมๆแบบนี้ไม่เอาตัวถังมนๆกลมๆอ้วนๆนะสวยต้องแบบนี้ดิวะบิวจี ทำรถสวยๆก็ทำเป็นนี่แต่สตาร์ทรถนี่ก็ เกินไปนะ ก็เกินไปนะแต่ละคันเนี่ย แต่ละคันนี่ลงทุนมาอย่างดีเลยเปิดมาเลย น้ำตาแทบไหล คุณนึกว่ารถราคา500บ้าตาย แม่งเกมนี้เป็นทำให้ผมต้องไม่เป็นไรเกมนี้ผมก็อยู่กับมันตลอดแหละเนาะ อยากเป็น อยากจะวิ่งอยากอะไรเนี่ยอยากรีวิวรถสักคันนึงก็แบบรีวิวไปตามภาษาคนทำเล่นเกมนี้อยากลองรีวิว เนาะคน อันนี้เราก็จบแล้วเนาะ โอเคทุกคนตานี้แล้วก็จบไปอีกตาหนึ่งซึ่ง ไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิมดู damage นี่สิก็ค่า spot oh my god bro เนี่ยอันดับนี้ แม่ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ Type 68นะผมอาจจะบ่นเยอะนิดนึง บ่นเยอะไม่ใช่หรอกก็คุยไปเรื่อยเปื่อยแหละเกมเนี้ยไม่ได้มีอะไรหรอก เดี๋ยวก็ต้องเก็บ battle pass เนี่ยโอ้โห ให้ตายเฮ้อะ collab กับนินจาเต่าเนี่ย มีเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวค่อยๆถ้าเกิดได้ skin เต็มเดี๋ยวก็ค่อยมารีวิวรถเลยนะ อ๋อใช่ละ PZ75 ทำได้อยู่ นี่ไง ได้ยินเสียงตอนเจอ skin ครั้งแรกตอนนั่งดูคนเล่นแม่งไปเสียงของเล่นปีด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 โอ้โหอยากได้เลยทันทีแม่งมีไฟตรงนี้ข้างหลังโคตรเท่ เดี๋ยวไว้ skin เต็มเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะทุกคน โอเค ผมว่าผมจะไปแล้วล่ะนะครับทุกคนก็ไว้เจอในคลิปหน้าทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรนี่น่าจะเดี๋ยวซื้อเกมมาเล่นสักเกมนึง โอเคทุกคนบ๊ายบายครับ